ผมว่าการปราบปรามกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยของรัฐบาลจีนทำตามข่าวเนี่ยได้ผลมากกว่ารัฐบาลไทยซะอีกจีนเนี่ยมีรากความคิด
ครับ
นะครับแบบพรรคแบบพรรคคอมมิวนิสต์สังคมนิยมวิธีคิดคือสื่อนั้นต้องเป็นเครื่องมือของรัฐบาลนั้นสื่อจีนเนี่ยทุกอย่างก็คือรวมศูนย์ใช่ไหมครับคือเป็นเครื่องมือของพรรค
เอ๊ะอย่างวันนี้เขาก็อาจจะแบบเอ๊ะคุณพินิจมาตามสคริปต์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เพราะผู้นำไม่ดีก็อยู่ไม่ได้อยู่แล้วไชน่ามีเดียกรุ๊ปมารวมกันเนี่ยนะ จุดแข็งอีกจุดหนึ่งก็คือทำให้แนวของข่าวเนี่ยเป็นไปในทางเดียว
อย่างประเทศไทยจะพูดถึงแค่ สี่ เค ยังไม่ได้ทำเลยแต่ที่จีนนี่ไป แปด เค แล้ว
กราบขอบพระคุณทั้งสองท่านมากเลยนะคะที่วันนี้ให้เกียรติกับทางรายการวันนี้มาชม ซี เอ็ม จี สำนักงานเซี่ยงไฮ้เป็นยังไงบ้างต้องเริ่มจากคุณพินิจก่อนเลยค่ะ
ครับเราก็ตกใจว่า ทำไม China Media Group นี่พัฒนาก้าวหน้านี่รวดเร็วมาก แล้วก็มีความทันสมัยมีประสิทธิภาพนะสูงมากนะ นะทั้งเครื่องไม้เครื่องมือแล้วเจ้าหน้าที่ก็มีการพัฒนาฉะนั้นในการมาเยี่ยมครั้งนี้ถือได้รับความรู้แล้วได้รับ สิ่งใหม่ๆนะจาก China Media Group เยอะครับ
ต้องถามพี่ประสงค์บ้างค่ะการมาเยี่ยมชมสำนักงาน ซี เอ็ม จี ที่เซี่ยงไฮ้วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ต้องคิดว่าในงานเทคโนโลยีนี่ก้าวล้ำไปมากนะครับอย่างประเทศไทยจะพูดถึงแค่ สี่ เค ยังไม่ได้ทำเลยแต่ที่จีนนี่ไป แปด เค แล้วนะในเรื่องเทคโนโลยีเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยทันสมัยกลุ่มทีวีที่มาดิจิทัลที่มาเนี่ยก็ ตื่นตะลึงฮะแต่ว่าก็คือ ความต่างคือของจีนเนี่ยมีทรัพยากรมีเงินมีอะไรที่จะลงทุนทางด้านนี้แต่ประเทศไทยเนี่ยอุตสาหกรรมสื่อไทยกำลังอยู่ใน ช่วงที่ยากลำบากนะครับอีกห้าปีใบอนุญาตหมด ใบอนุญาตจากกสทชเนี่ยหมดอายุจะทำยังไงต่อกสทชก็ไม่มีทิศทางชัดเจนนั้นความแตกต่างเรื่องการลงทุนเรื่องอะไรต่างๆคงห่างไกลมากนะในเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยก้าวล้ำมากนะครับแล้วก็เข้าใจว่าการที่ จีนเนี่ยรวมกลุ่มสื่อให้เป็นกลุ่มบริหารจัดการเดียวเนี่ยก็เป็นแนวทางของของจีนของจีนที่ต้องการให้การบริหารจัดการเนี่ยมันมีความแข็งแกร่ง สามารถ ใช้สื่อเนี่ยเป็นเครื่องมือในทางสังคมทางการเมืองแล้วก็อะไรที่ที่จะพัฒนาไปสู่เป้าหมายที่ตัวเองต้องการ
อ่ะเดี๋ยวเรากลับมาคุยเรื่องการเปรียบเทียบระหว่างสื่อจีนกับไทยแต่ตอนนี้กลับมาถามนิดนึงว่าทั้งสองท่านมาคนละบทบาทในฐานะสภาวัฒนธรรมจีนไทยเราจะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาพอมีข่าวที่เกี่ยวกับจีนคนจีนอะไรเงี้ยประเทศไทยก็รู้สึกว่าโอ้โหให้ความสนใจอย่างมากและส่วนใหญ่ข่าวที่ออกมาเนี่ยมันก็จะออกมาในเชิงที่แบบไม่ค่อยดีนักอะไรอย่างเงี้ยทางสภามีส่วนเข้าไปดูแลช่วยเหลือในเรื่องของความสัมพันธ์อันนี้ยังไงบ้าง
ครับเนื่องจากว่าไทยจีนเนี่ยมันพี่น้องกันหรือจงไช่อีจาชินเนี่ยนะฮะความสัมพันธ์มีความแนบแน่นไปหามาสู่กันเยอะมากนะครับ งั้นข่าวจีนในช่วงหลังนี่ก็จะเป็นข่าวดีเยอะๆมากๆนะไอ้ที่ข่าวที่ว่าอะไรนั่น ก็ก็มันเป็น โลกตะวันตกที่อาจจะปล่อยข่าวมาหรือว่าเป็นข่าวปลอมอะไรต่างๆใช่ไหมผมคิดว่าข่าวที่ที่ของจีนไปเมืองไทยเนี่ย ข่าวด้านการพัฒนาด้านประสบความสำเร็จความก้าวหน้าเนี่ยมีเยอะมาก ไม่ว่าในเรื่องของรถไฟฟ้าในขณะนี้ใช่ไหม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกเนี่ยเป็นรถไฟฟ้าจีนหมดตอนนี้เมืองไทยเนี่ยรถไฟฟ้าจีนชนะรถญี่ปุ่นหมดแล้วนะอันนี้เป็นข่าวดีมาก ดังนั้นไอ้สภาเราก็มี หน้าที่ในการเชื่อมความสัมพันธ์ก็ถือว่าเป็นสะพานเล็กๆนะ เชื่อมระหว่างจีนกับไทย ให้มีการพัฒนา มีความอบอุ่นมีความ รักนะแล้วก็เราจะเพิ่ม การไปมาหาสู่กันแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรมซึ่งกันและกันโดยเฉพาะด้านการศึกษานี่สภาเรากับจีนเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนกัน ทุกปี
ในฐานะคนสื่อบ้าง พี่ประสงค์มองยังไงว่าพอเป็นข่าวของที่อื่นๆอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกว่าคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะหรือคนให้ความสนใจเยอะเท่ากับข่าวของจีน
สังคมไทยกับสังคมจีนเนี่ยเป็นสังคมที่ใกล้ชิดกัน คนไทยส่วนใหญ่อย่างพวกผมหรือพวกพี่วินิจนี่ก็คือคนไทยเชื้อสายจีนรุ่นอพยพกันมาแม้เราจะไม่ได้เกิดเมืองจีนแต่ว่าความรู้สึกใกล้ชิดกับคนจีนเนี่ยหรือประเทศจีนมันสูง นั้นอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องใกล้ตัวทฤษฎีที่เราเรียนกันมาเนี่ยเรื่องใกล้ตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่คนสนใจนั้นเมื่อเรื่องเกี่ยวกับจีนเนี่ย แม้แต่ไม่ได้แม้แต่ข่าวในสังคมไทยเองก็ตามเนี่ยถ้าเป็นด้านลบเนี่ยสื่อไทยก็มักจะเล่นหรือแม้แต่เล่นยังขยายขยายไม่ได้เป็นพิเศษในเช่นเล่นเรื่องจีนเทาอย่างที่ผมเข้าใจความคุณโวคือต้องการพูดถึงเรื่องจีนเทาใช่ไหมซึ่งถ้าถ้าเกิดเราพูดถึง จีนเทาที่พูดถึงพวกในสังคมมันก็มีมิจฉาชีพมันก็มีกลุ่มหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพแต่เผอิญมิจฉาชีพกลุ่มเนี้ยไปร่วมมือกับตำรวจไทย มันก็ยิ่งเป็นสองเด้งที่ทำให้ ทั้งสังคมก็ดีทั้งสื่อเล่นใหญ่แต่ผมคิดว่ามันก็มีทุกที่ที่มันมีมิจฉาชีพที่ก็ไปจับกลุ่มกันซึ่งผมว่าจีนเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเขาข่าวจาก จากสื่อต่างประเทศเองหรือแม้แต่สื่อจีนเองก็ พยายามที่ว่ากลุ่มมิจฉาชีพที่อยู่ในสังคมเนี่ยไม่ว่าจะตั้งที่เมียนมาตั้งที่กัมพูชาต่างๆเนี่ยก็ถูกทางการจีนปราบปรามซึ่งผมว่าการปราบปรามกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยของรัฐบาลจีนทำตามข่าวเนี่ยได้ผลมากกว่ารัฐบาลไทยซะอีก
ครับเป็นจุดแข็งด้วย
เป็นจุดแข็งด้วยซ้ำไปซึ่งถ้าเกิดเรามองอย่างเป็นธรรมเนี่ยการที่ทำการปราบปรามจริงจังในช่วงหลังโดยเฉพาะกับประเทศเพื่อนบ้านของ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 ไทยเนี่ยก็ทำให้ภาพต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นว่าเฮ้ยเอาจริงกว่ารัฐบาลไทยอีก
อ่าฮะ ทำให้ นี่ กลับกันนะเป็นเป็นข่าวที่ว่าเออรัฐบาลจีนเอาจริงจัง
อ่า
นะในการปราบปรามมิจฉาชีพ
มากกว่ารัฐบาลไทยด้วยซ้ำ
มากกว่ารัฐบาลประเทศอื่นจีนเทาเนี่ยเป็นจีนที่มันอยู่เมืองจีนไม่ได้แล้วมีไม่กี่มีไม่มากหรอกจีนมีพันสี่ร้อยล้านคนเหล่านี้มีมีแค่เป็นร้อยเท่านั้นเอง
แต่อย่างที่บอกพอดีจีนเทาเนี่ยไปร่วมมือกับอิทธิพลกับกลุ่มตำรวจบางกลุ่มเนี่ยก็เลยยิ่ง
ครับใช่
สองแรงบวกแล้วยิ่งตำรวจชั้นผู้ใหญ่อย่างเงี้ย
อ่า
งั้นต้องถามพี่ประสงค์ตอบว่าในฐานะที่เป็นคนทำงานสื่อมาอย่างยาวนานเนี่ยเปรียบเทียบการทำงานระหว่างสื่อจีนกับสื่อไทยว่ามันมีความเหมือนหรือมันต่างกันยังไงคะ
คืออย่างเงี้ยผมคิดว่ามันเป็นปรัชญาในทางการเมืองปรัชญารากความคิดสังคมไทยเนี่ยสื่อคนที่ทำงานสื่อไทยหรือไม่ได้อาจารย์มหาลัยไทยเนี่ยซึ่งเป็นคนสอนสื่อแต่ต้นเนี่ยก็จบจากตะวันตก อันทฤษฎีการสอนการคิดก็คิดแบบจากตะวันตกคือสื่อต้องมีเสรีภาพสื่อต้องเป็นกระบอกเสียงของประชาชนสื่อต้องต่อต้านอำนาจรัฐที่ไม่ชอบธรรม นั่นคือหลักคิดแต่ขณะที่จีนเนี่ยมีรากความคิด นะครับแบบพรรคแบบพรรคคอมมิวนิสต์สังคมนิยมวิธีคิดคือสื่อนั้นต้องเป็นเครื่องมือของรัฐบาลของประชาชนในการพัฒนาประเทศนั้นเป้าหมายในการใช้สื่อเนี่ยมันแตกต่างกันในทางทฤษฎีแล้วนั้นจะให้เหมือนกันเป็นไปไม่ได้นั้นสื่อจีนในทุกอย่างก็คือรวมศูนย์ใช่ไหมครับคือเป็นเครื่องมือของพรรคเป็นเครื่องมือของต่างๆจะเห็นว่าสื่อระดับท้องถิ่นกลไกจะเป็นพรรคเป็นกรรมการเป็นอะไรหมดซึ่งมันก็ไม่ผิดมีถูกมันขึ้นอยู่กับทฤษฎีทางการเมืองแล้วก็การใช้เครื่องมือนั้นได้ผลที่สื่อไทยคิดอย่างที่ผมได้กราบเรียนนั้นรัฐบาลเนี่ยในแง่ในแง่ทางเป็นจริงเนี่ยในทางทฤษฎีเนี่ยคุมไม่ได้ ถ้าคุมมากจะถูกต่อต้านรัฐบาลไทยก็จะรู้ ว่าถ้าแม้แต่ในช่วงยุคเผด็จการยุคยึดอำนาจเนี่ยก็คุมไม่ได้เบ็ดเสร็จ โดยเฉพาะช่วงที่เป็นมีโซเชียลมีเดียเนี่ย เรามีอินฟลูเอนเซอร์ที่บอกว่ากำหนดแล้วมีถึงสองล้านคนประเทศไทยนะฮะสองล้านคนนั้นมันคุมไม่ได้เลย
ประเด็นนี้นะผมขอเสริมเลยว่าคือสื่อจีนเนี่ยเขาทำด้วยคุณธรรม นะทำด้วยความรักชาติรักประเทศรักบ้านเมืองแต่สื่อตะวันตกนี่เขาพื้นฐานของผลประโยชน์ ฉะนั้นสื่อไทยเนี่ยก็ยังอยู่บนพื้นฐานของประโยชน์เพราะว่าที่ว่าจะเพื่อไป มีประชาธิปไตยมีอะไรนั้นเป็นการหลอกลวงของตะวันตกเท่านั้นเองมันไม่เหมือนกันว่าใช่ไหมถ้าวันนี้จริงจีนกำลังดำเนินการเรื่องประชาธิปไตยที่จริงคืออะไร ใช่ไหมประชาธิปไตยที่แท้จริงคือต้องทำให้ประเทศชาติมีความเจริญรุ่งเรืองประชาชนอยู่ดีกินดีมีการพัฒนาแล้วดูวันนี้ ประเทศไทยเรานี่ปัญหาสังคมเน่าหมดใช่ไหมอาชญากรรมอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะหมด
เอ๊ะงั้นต้องถามพี่พินิจต่ออย่างนี้คือพี่พินิจเนี่ยตั้งแต่สมัยเป็นรองนายกแล้วมีโอกาสให้สัมภาษณ์สื่อทั้งจีนจีนเนี่ยออกอยู่ในหน้าสื่อจีนบ่อยมากมีทั้งไทยมีทั้งต่างชาติฝรั่งอะไรเงี้ยเวลาที่สมมติว่าเราให้คำสัมภาษณ์ไปแล้วอ่ะการที่เขาเอาไปเผยแพร่ไปลงเนี่ยในในแต่ละลักษณะของสื่อเนี่ยมันมีความต่างกันไหม
บางสำนักก็บิดมี ไปไปไป ไปเราพูดอย่างนี้แต่ไม่ได้ลง
หมายถึงในประเทศไทยใช่ไหม
นะ
อ่า
นะทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศมีหมดครับแต่ประเทศจีนเนี่ยตรงไปตรงมา
เอ๊ะอย่างวันนี้เขาก็อาจจะแบบเอ๊ะคุณพินิจมาตามสคริปต์หรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ไม่มีไม่มีสคริปต์เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมาอยู่แล้ว
อันนี้ผมเห็นต่างกับพี่นิดนึงเรื่องที่บอกว่าพอคิดแบบตะวันตกเราจะต้องมีผลประโยชน์ทุกครั้งนี่สำนักอิสระก็เสนอมีผลประโยชน์สิไม่มี
อ๋อ ก็ก็ก็มียกเว้นมียกเว้น
พี่คิดว่าทุกวันนี้ของจีนเปลี่ยนไปไหมอ่ะขอขอขออนุญาตถามพี่ประสงค์แป๊บหนึ่ง
เปลี่ยนไปแน่เรื่องการควบคุมเหรอใช้หน้ามีงบยิ่งความแข็งแกร่งเนี่ยก็ได้ผลประโยชน์สองทางคือหนึ่งในทางธุรกิจ ก็ก็ถือว่าโอเคสองในทางที่สามารถแพร่กระจายข่าวสารไปทั่วโลกอย่างแข็งแกร่งรวดเร็วและลึกซึ้งเนี่ยก็ทำได้ดีอย่าง ซี ไอ เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีผู้เชี่ยวชาญภาษาต่างประเทศมากที่สุดในโลกอยู่ถึง สองถึงสาม พันคนเนี่ยมันก็เป็นความแข็งแกร่งอันนั้นมองได้ทั้งสองแง่ว่าการรวมเนี่ยมันเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของรัฐบาลจีนในการที่จะบริหารสื่อให้มีความแข็งแรง
คุณพินิจมองยังไงคะ
คืออย่างนี้เราต้องมองว่าผู้นำเนี่ยห้ามวิพากษ์วิจารณ์ไม่มีนะเขาให้วิพากษ์วิจารณ์ได้ที่ผมเข้าใจไม่ได้หมายความว่าจีนเนี่ยไม่ได้ ปิดกั้นหรือห้ามใช่ไหมฮะแต่ว่าผู้นำเนี่ยส่วนใหญ่ก็ทำงานด้วยความเสียสละ ทำงานด้วยอุดมการณ์นะถ้าไม่งั้น คงไม่รุ่งเรืองหรือไม่เติบโตหรือว่าไม่แก้ปัญหาความยากจนนะให้คนจีนทั้งหมดได้
ประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้
ได้เพราะผู้นำไม่ดีก็อยู่ไม่ได้อยู่แล้วไชน่ามีเดียคือมารวมกันเนี่ยนะ จุดแข็งอีกจุดหนึ่งก็คือทำให้แนวของข่าวเนี่ยเป็นไปในทางเดียวกัน
ปีนี้ครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี คือในในภาษาของคนทำข่าวที่อยู่ในจีนเนี่ยเราเรียกจีนใหม่ ให้ทั้งสองท่านลองมอง อดีตช่วยมองอนาคตไปอีกสักนิดนึงว่ามองว่าอนาคตใน ห้า ปีหรือ สิบ ปีข้างหน้าหรือว่าอาจจะยาวไปถึงปี สองพันสามสิบห้า อะไรเงี้ยที่เขาจะบรรลุความฝัน
ก็ง่ายๆนะยึดจัตุรัสเทียนเหมือนสถาปสถาปนาใช่ไหมจีน สาธารณประชาชนจีนเนี่ยตอนนั้นยังอดข้าวตายอดอยากขาด เดือดร้อนทุกข์ยากมากประชาชนมาถึงวันนี้เป็นยังไง เจ็ดสิบห้าปีเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างถือว่ายิ่งใหญ่มากใช่ไหมเพราะจีนพันพันกว่าล้านคนเนี่ย ใช่ไหมที่ไม่อดอยากได้เนี่ยความก้าวหน้าของจีนในยุคใหม่ต่อไปก็เห็นกันอยู่ว่า จีนก็เป็นประเทศที่สามสามารถส่งยานอวกาศมนุษย์อวกาศไปลงดวงจันทร์ได้ และเหนือกว่าอเมริกากับรัสเซียคือลงในด้านมืด อันนี้ต้องเทคโนโลยีเหนือกว่า นะและยังมีเทคโนโลยีอื่นๆที่จีนพัฒนาก้าวหน้าไป
อ่าเรื่องนี้พี่ประสงค์มองไงคะ
เรื่องพัฒนาเทคโนโลยีของจีนไม่มีใครสงสัย นะผมเชื่อว่าต่อไปต้องคงอาจจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกได้ในนะแต่สิ่งที่ผมให้ความแบบว่าโอ้โห มากไปได้คือสามารถลดความยากจน ลดความยากจนได้อย่างมหัศจรรย์มากจีนซึ่งแต่ก่อนโอ้โหถ้าเกิดน่าจะยากจนนี่ตัวเลขต่างๆความยากจนเนี่ยลดลงเยอะแต่สิ่งที่ได้มาทดแทนความยากจนคือการแข่งขันสูง ความแข่งขันสูงเนี่ยจะเห็นว่าคนรุ่นใหม่เนี่ย เครียดอีกใช่นะคือลดความยากจนและแข่งขันสูงนี่ก็คือมันเรียกว่าผลข้างเคียงของของการพัฒนา ด้านหนึ่งซึ่งผมว่าถ้าจีนสามารถทำให้เกิดความสมดุลในทั้งส่วนของ การลดความยากจนแล้วการแข่งขันทำให้คนคนรุ่นใหม่เนี่ย
ผ่อนคลายมากขึ้น
ไม่ผ่อนคลายมากขึ้นผมว่าสังคมเนี่ยจะจะดีจะอาจจะมีความสุขผมว่าเนี่ยเป็นยุคอีกยุคหนึ่งที่จักรวรรดิจีนเนี่ยกำลังจะ แผ่ อำนาจไปทั่วโลกซึ่งถ้าเกิดใช้อย่างท่านรัฐมนตรีพินิจพูดคือ ใช้ความนุ่มนวลให้ความเป็นธรรมอะไรต่างๆเนี่ยโลกจะสงบสุขถ้าคุณสามารถแบ่งปันทางเศรษฐกิจให้เป็นธรรมกับประเทศที่คุณ
เป็นคู่ค้า
เป็นคู่ค้าด้วยนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ทุกอย่างอย่างที่เสียงวิจารณ์จริงเท็จยังไงนี่พี่พินิจจะรู้ดีกว่าผมท่านรัฐมนตรีพินิจคือทุกอย่างครบวงจรอยู่ในมือของ ของคนจีนหมด
ค่ะ
ชาวบ้านไม่ได้จริงเท็จไม่รู้แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นสามารถทำให้ได้เกิดความเป็นธรรมทั้งคู่ค้าด้วยเนี่ยจะทำให้โลกเนี่ยสงบสุขและร่มเย็นไม่เหมือนกับตะวันตกซึ่ง มาดูทรัพยากรไปอย่างเดียวนะครับ
ค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณทั้งสองท่านมากเลยค่ะ